บึงฉาบ
มึงสับบุรี ฮาโลบี้
อร่อยไหม
กินหมูปิ้ง
อ๋อเหรอหมูปิ้งเหรอ อือหืออือหือ
ไม่เย็นร้อน
อุ้ยอันนี้เพลงอะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้หน้าร้อนเลยอ่ะ
เพลงนี้เพลงอะไร
เพลงอะไรตั้น
พ่อนี่กับส่งยังแวะ
ลอยกระทง
ผสมกัน ระวังมือนะ
มามันกำลังจะมาอะไรอ่ะ
จระเข้
ไหนป่ะ
ไม่อยากไปหาใกล้ๆ
ชอบไหมครับ
น่ารักพ่อ มีตู้โทรศัพท์ด้วย
โอ้เขามีมังกรเล่นอยู่นะ
แม่ แต่มันของจริงนะเนี่ยของจริง
ปลากระเป้าที่มันมีหนามมาลูก
ใช่แต่ว่านี่ปลาอะไรเหมือนของจริงกับของเหมือนปลา
ปลาปักเป้าขีดขาว
พร้อมยัง
แม่คะ
เราไปไหนกัน
เรากำลังจะไป ดูปลาอีกอย่างนี้หนึ่งหลายๆชนิดเลยเราจะไปอาคาร2กันค่ะ
อาคารหนึ่งก่อน
อาคาร1ก่อนค่ะ
ไปทางไหน
ไปทางนู้นค่ะนี่ค่ะตามมาเลยนะคะ ปลาค่ะเต็มไปหมดเลย เห็นไหมโอ้ยตกใจหมดเลย
ปลาอะไรเนี่ย ปลาใหญ่ไหม
ปลาทู
ทันแล้ว
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละใหญ่มาก คือแม่ตัวนั้นมาอยู่นิ่งๆเลยอ่ะกินไป
ไม่
ตัวใหญ่อีกแล้ว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อีกแล้ว
แม่พาไปอยู่ตอนนึงเลย โอ้ยมันมาหาไปตันเลยตัวเนี้ยโอ้ย
อุ้ย มันนึกว่าคนกำลังไปอยู่ในนี้ไง ใหญ่ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ปากมันเป็นแผล ปลาเทพา
อุ้ยแม่ดูแม่
ดูนี่มาดูนี่ต่อ นี่บอกนี่พ่อนี่มา
ดูตัวเบลเลอร์เลยดิ
อยากนั่ง
ปรากฏหางแดงปรากฏที่พ่อกินอันนี้หรอ
ระวังระวังระวัง เดี๋ยวกันปลาอะไรก็ไม่รู้
เราจะไม่รู้
ใหญ่มากเลย
พี่เต่าอะไรอ่ะ
เต่าหมูบิน
แม่เต่าฮัลโหล มันก็จมูกเหมือนหมูไง
เหมือนหมูเลยเนาะดูดิ
หมูเลยอ่ะ แต่ว่ามันจะ ก็คือมันตก ว้าว ปลา ตัวน้ำเลย อันนี้ของจริงอะเนี่ย
ของจริงที่เนี่ย
ใช่มันกำลังเล็กไงอันเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันจะขยับไหมอ่ะ
ไม่ขยับหรอเขาทำให้ดูอย่างนี้ไง
อายุ 1 ถึง 3 วัน
ของปลอมเหรอ
แล้วก็เป็นตัวใหญ่อย่างนี้ พี่เขาพักอยู่ โอ้ยตัวใหญ่ไม่มาเลย
มันมีสติกเกอร์มาแปะบึงฉวากพัน
เอาก็ต้องบอกไม่งั้นไม่รู้ที่ไหน ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่นะอุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แล้ว มันไม่ยอมมา นี่นี่นี่ นี่อันนี้มา
มันปากเห็นไหมนะ
นี่มันมาแล้ว อุ้ยมาแล้ว
โอ้ใหญ่กว่าตัวไฮดี้เมีย
นี่มาแล้ว ว้าวที่ชอบ นี่มาแล้ว
มันว่ายกลับหัวเหรอ
ฮะ
มันว่ายกลับหัวใช่ไหม โอ้ยจริงๆด้วยมันว่ายกลับหัวลูก
ใช่มันว่ายกับหัว นี่ปลาน่ารักก็สีขาวเนี้ยน่ารักก็อยากเอาเลี้ยงกันเนี้ย
มีอะไรอีก
ปลากาดำเผือก
ใครที่อยากเลี้ยงปลากาดำเผือกอ่ะ เอ้ยตัวนั้น
ตัวใหญ่เลย
อยากเอา ที่น้องร้องเลย ข้างข้าง
อยู่บนหัวพี่มักไฮดี้เลยข้างบนเลยเห็นไหมดู
บรรยายหน่อย
ปลาด้วยเนี่ยมีปลาพ่อมีปลา นี่เห็นปลาด้วยเนี่ยพ่อดู
ไอ้ตั้นบอกจระเข้ตื่นได้แล้วใหม่นี่ลูก
พ่อดู มีปลา
โอ้
มันจะงับปากทำไมอะ
มันหายใจ
ไม่แล้วมันไกลไกล มันกินน้ำมันอ่ะ
ใช่ ดูมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ทางซ้ายไปตั้นลูก
แล้ว
ทางซ้ายไปตั้นใหม่ตัวแล้ว
มันเห็นไหมน่ะ
เหมือนขอนไม้เลยไหมลูก
ฮัลโหล ฮัลโหล มันไม่ได้ มันมาเลยมันมาเลย
มันลืมตาด้วยเห็นไหมน่ะ
มันลืมตาน่ะ มันไม่เห็นหรอกนะ เบบี้ชักเลยค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ยังดุอยู่ อย่าลืมนะครับช่วงนี้ช่วงจระเข้ผสมพันธุ์ครับคึกคะนองกันเป็นพิเศษนะ
ไอ้ว่านะมัน
ไปไหน
จะเอาน้ำไปให้เขา
พบา แค่นี้ ลงมาชัวร์ให้เข้งับเราเดินกลับแล้ว กินง่ายไปจะเอาอังเปาไหม เอาลุย ต้องมีขู่ไว้ <laughs> เอาเลือกจระเข้มาสักตัวว่าจะเอาตัวไหนกันดี จะเอาลบโอ้ยเดินดีๆหน่อยดอกยางหมดอายุการใช้งานหรือยังใช้มากี่ปีแล้วดอกยางน่ะ ตั้งแต่48แล้วใกล้จะหมดอายุขัยแล้วละ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น เอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดีอายา ดูเหมือนทุกตัวนะหมอดูทุกตัวนะระวังให้ดีระวังให้ดีเล่นกับเกี้ยวกับงานนั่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 น ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเอาตัวนี้เลยใช่ไหม เอาละเอาก็เอามั่นใจนะ และจระเข้ตัวนี้ตั้งชื่อยัง ชื่อว่า อะไรนะ นิ้งนอง เข้าใจตั้งเอาละครับจระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องนิ้งหนองเอาระวังมือระวังมือระวังมืออะไรอย่าช้าอย่าช้าลองแย่เข้าไปสิพ่อทิศแย่เข้าไปงับขาขาดชนะเลือดไหลหยดติ๊งๆเลยนะ
ขาขาดเดินเท่จะตาย
อุ้ยเดินยังไงเดินเท่
อย่างนี้ไง
นอนโอ้ยปันพี่กองก่อย เอาละครับเราเวลาคุณหมอของเราแป๊บหนึ่งครับไล่ตอนให้จระเข้ขึ้นสู่บนลานแสดงเพราะว่าเราแสดงในน้ำไม่ได้ครับจระเข้อยู่ในน้ำมีพละกำลังมากกันเหลือเกิน เอาขึ้นมุมไหนดี
ไปมุมนู้นเลย
เอาขึ้นมุมโน้นนะครับจะได้เห็นกันทั่วๆได้ ตัวอะไรตัวได้ โอ้ยเหมือนวิ่งหนีเมียเลยว่ะเฮ้ยโอ้ยอาการมันบอกโอ้ยว่าคนกลัวเมียอาการอย่างนี้นี่เองเนี่ยท่าแบบนี้ใช่เลยวิ่งไปด้วยมองเมียไปด้วยวิ่งตามทางเลยโอ้ย นี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมันก็ดุขนาดนั้นอ่ะ
กลัวเมีย
ไม่แค่
อ๋อ
นี่ก็เดินไปสิ
เอาไปทีนี้ลองเดินหน้าไปเดินหน้าไปเท่งับ งับแข้งงับขาผู้ฝึกเอา ครับสำหรับแขกที่เข้ามาใหม่ครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลยครับสำหรับแขกที่เข้ามาใหม่เดินตรงเข้ามาด้านในได้เลยครับยังพอมีที่ว่างสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่นั่งขวางบันไดขึ้นลงครับกรุณาขยับขยับนิดนึงนะฮะให้เพื่อนๆมาเข้ามานั่งข้างในด้วย เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าโชว์ 2-3 นาทีจะจบนะครับจบเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ เอาได้ยังได้ยังเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมุมไหนดี มาเอาขึ้นมาเราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไล่ตอนให้จระเข้ที่ชื่อว่านิ้งหน่องนะครับขึ้นสู่บนลานแสดงกันก่อน อันนิ้งหน่องเอ้ยนิ้งหน่องข้างบนอาจารย์น้องนิ้งหน่อง มาขึ้นมาไวๆอย่าช้าเร็วๆขึ้นไปเอาอังเปาเร็วๆไวๆไวๆไว แน่แน่แน่ ไม่เอาไงไปเที่ยวคลองถมกันเร็วๆ เอาไม่เอาเอาไม่เอาขึ้นไม่ขึ้น อีกนิดนึงอีกน้อยนึง เอาครูฝึกสั่งอยู่แล้วครูฝึกยศ ฟังครูฝึกบ้างสินิ้งนองเนี่ยโมโหนี่ ตบหางอะเจ็บไหมล่ะ
เจ็บสิ
เจ็บหาง
ผมไม่เจ็บ
หัวเหรอ เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาตรงนี้เลย
เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราชมโปรแกรมแรกกันเลยครับ โปรแกรมแรกครับฉากแรกคุณหมอของเราจะขึ้นไปนอนบนหลังจระเข้โชว์นะครับจะขอโปรโมทที่นอนตราจระเข้ อะไร
ฟังกันบ้างสิดูกันบ้าง
ทำไม
ไม่ใช่หลับตาพูดอย่างเดียว
เอาก็พูดตามสคริปต์
ไม่เล่นแล้วตามคุณสคริปต์มันนอกสคริปต์ไปเลย
จริงเหรอหมอ
จริง
เอานอกสคริปต์เลยเหรอ
นอกสคริปต์ไปเลย
นอนหลังมันก็เสียวอยู่นะ
นอนหลังจะไปเสียไงตัดทิ้งไป
เหรอ
ขี่คอก็ยังไม่เสียวเลย
อ้าว
ตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งอีก
ตัดทิ้งไป
แล้วจะเล่นฉากไหนเล่า
โอ้ยนี่เลยเสียวแบบเสียวสุดๆไปเลย
เล่นเสียวๆสุดๆเลย
ใช่
แบบไหน
นั่งหางจระเข้
นั่งหาง มันจะเสียวหรือนั่งหาง
โอ้ยเสียวสิ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
มีฮาป่ะ
เยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเลย
โอ้ ตรุษจีนทั้งทีเลือกฉากเด็ดดีๆมาให้ นั่งหาง หาเยี่ยวแตกเยี่ยวแตน
เยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเลย
อ่ะอยากเห็นอยากเห็นนั่งหางนะ ไม่นอนหลังไม่ขี่คอ อ่ะนั่งหางจระเข้โชว์ประเดิมฉากแรกไม่รอช้าเดินไปชิดติดโคนหางได้ที่ได้ทางค่อยๆค่อยๆนั่งลงเอา แม่ ผมบอกให้นั่ง
เบาๆสิ
ตกใจโอ้ยเทพไปแล้วเทพไปแล้วนั่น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 อ๋อต้องเบาๆ
เบา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา ใจเย็นนะมันแหวงมากัดก้นกัดตูดจะหาว่าไม่บอกเอานะ ยิ้มหวานหางหวานยิ้ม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 ยังยิ้มยัง ยิ้มแล้ว ยิ้มต้อนรับตรุษจีนนี่ เอาละครับเราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงนะฮะ ธรรมดาบอกว่าปากเหลืองเขี้ยวขาวเดี๋ยวกัดโชนเลย ดูสิว่าคุณหมอของเราครับจะกัดจระเข้ได้กันหรือเปล่า ถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมานะฮะหรือว่าจระเข้ตกใจอาจจะงับหน้าดั้งคุณหมอของเรามีการทำศัลยกรรมใหม่แน่นอน ดูสิว่าใครจะกัดใครหมอจะกัดจระเข้หรือจระเข้จะกัดหมอของเรา เตรียมประคองเตรียมกดชัตเตอร์กันให้ดีๆครับอันตรายนะครับเขี้ยวเต็มปากเลยถ้าเกิดงับหน้าขึ้นมาครับเต็มปากเต็มคำแน่ละผมว่าคนกัดจระเข้โชว์เคาะล่างเคาะบนโดนซ้ายทีขวาทีได้ทีในทางครับตัดสินใจ ค่อยๆกัดลงไปเลย เอาโอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เบาๆสิ
ทำเป็นเด็กๆไม่ได้ของเล่นชักดิ้นชักงอ
ลืมตัวไป
ทำไมไม่กัดลงไป
เบาๆมันตกใจ
เสียงดังไม่ได้ มันจะวิ่งหนีลงน้ำแน่แล้วมันจะวิ่งไปไหน
ไม่หนีลงน้ำหรอก ปั๊บนี่ไง
อุ้ย
หน้าตาหูจมูกปากคางนี่
เหรออ๋อต้องเบาๆ
เบา
เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหมันตกใจ
ๆเดี๋ยว
อะไร ฮะ น้องตกใจ ก็ตกใจมันงับขนาดนั้นนะน้ำกระจายเลยนะเอาขึ้นมาเหาะขึ้นมาอย่างนี้ค่อยน่าตื่นตาตื่นใจหน่อย เอาตัวนี้เลยนะ มาเอาขึ้นมานี่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอามาเอาให้ประทับใจถ้าเกิดประทับใจโหวันนี้อังเปาพกมาเต็มกระเป๋าเลยนะ จะแตกกันเลย และจระเข้ตัวนี้มีชื่อไหมเอ่ย น้องจูจี้ จระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องจูจี้นะครับน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะครับเกือบ300 กิโลกรัมความยาวอยู่ที่3 เมตรเศษๆครับมีชื่อว่าน้องจูจี้ น้องจูจี้เอ้ยข้างบนอาจารย์น้องจูจี้ มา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาระวังหมอจ๋าระวังระวังดูเอาเรื่องดูเอาเรื่องเอาปล่อยหางปล่อยหางจะขึ้นแล้วจ้า มาขึ้นมาน้องจูจี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสุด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 อีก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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาอย่างนี้หมอเอาอย่างนี้เดี๋ยวไอ้เข้ตัวนี้ผมจะให้แขกผู้มีเกียรติเลือกฉากให้เล่นได้ไหมเอามันงับมันอยู่ในน้ำงับฟัง เอาอย่างนี้หมอตรุษจีนทั้งทีผมจะให้แขกผู้มีเกียรติร่วมสนุกได้ไหม ร่วมสนุกด้วยกันเนี่ยร่วมสนุกด้วยกันอยากจะให้คุณหมอของเราเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าไปในปากจระเข้บอกมาได้เลยครับเอาอะไรดีครับ อีกครั้งอีกครั้งอะไรดีครับ หัวหมอ อะไรอ่ะ ขอหัวอยากเห็นหัว นะน้อยนึง
ไหนอยากเห็นหัวยกมือหน่อยครับ
เอาทำไมต้องยกมือด้วยล่ะ
ยกน้อยไม่เล่นครับมันอันตรายเอาเสียงส่วนมากครับ
ถ้าเกิดยกสองสามคนล่ะ
ยกสองสามคนผมไม่เล่นครับ
ยกเยอะๆทั้งอัศจรรย์ล่ะ จริงนะใครอยากให้คุณหมอของเราเอาหัวยัดเข้าปากจระเข้ให้ดูครับยกมือหน่อยครับ โอ้โห เยอะเลยสงสัยเขาอยากเห็นผีหัวขาด เหรอเล่น นะครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่า อันตรายเหมือนกันนะครับทางนี้ก็อันตรายครับพลั้งพลาดเป็นผีหัวขาดเฝ้าบึงฉวากเป็นแน่แท้ ใจเย็นๆนะคุณหมอเล่นกับเขี้ยวกับงาสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่อยากจะเห็นหัวยัดเข้าปากจระเข้อย่าพากันนั่งนิ่งอย่าพากันนั่งเฉยๆนะครับช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้จระเข้งับหัวคุณหมอของเราด้วยเถิด อุ้ยพูดผิดแน่ ช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจมาให้คุณหมออย่าให้จระเข้งับหัวด้วยเถิด คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆคุณหมอจ๋าเล่นกับเขี้ยวกับงา เอาละครับว่าแล้วก็นั่งไปต่อหน้าจระเข้ค่อยๆให้อาปากขึ้นมานิดอาปากขึ้นมาอีกหน่อยครับคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆครับเล่นกับเขี้ยวกับงาไม่เหมือนเล่นกับภรรยานะบางทีเล่นกับภรรยาไม่ดูหน้าตาไม่ดูเวลายังมีหยิกมีข่วนมีงอนนะจะบอกให้ อาปากจระเข้ขึ้นมานิดอาปากจระเข้ขึ้นมาอีกหน่อยเคาะล่างเคาะบนครับวนซ้ายทีขวาทีครับได้ที่ได้ทางตัดสินใจทิ้งไม้นำศีรษะค่อยๆจะเนี่ย เฮ้ยหมอ ทำไมไม่ยัดเข้าไปแล้วเขาตั้งกล้องรอนานแล้วนั่น
ยัดได้ยังไงล่ะ
เป็นอะไรอีกงอนอะไรเมียไม่ให้นอนบ้านหรือไง
ไม่ใช่หรอก
ทำไม
ก็มากันตั้งเยอะตั้งแยะน่ะนั่งเงียบเก๊กหมดเลยไม่มีกำลังใจผม
อ๋อขาดกำลังใจว่างั้นเถอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว เอ้ยตบดังๆครับตบดังๆครับตบกันให้นานๆเสียงปรบมือครั้งนี้คุณหมอของเราอาจได้ยินเป็นครั้งสุดท้าย ล้อเล่นดูสิว่าสติสัมปชัญญะยังมีอยู่หรือเปล่าไม่ใช่จะรีบร้อนเล่นจะจบไวๆไม่เอาใจเย็นๆหมอจ๋าไม่ต้องรีบร้อนเมียเขาไม่ให้นอนบ้านไปนอนบ้านผมก็ได้ หรือไปนอนบ้านอื่นก็ได้มีหลายบ้านไม่ใช่หรอ อ๋อกลับไปงอนเขาก่อนอ๋อเอาไปง้อเขาก่อนโอ้คนหลายเมียก็อย่างนี้แหละเป็นไงล่ะรถไฟชนกันล่ะเอาละครับจับตาชมให้ดีๆครับว่าคุณหมอของเราจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ในปากจระเข้เลิกสักทีเถอะได้ไหมเพราะร่างเพราะบนอาปากปิดอาปากขึ้นมาอีกหน่อยมีเมียหลายคนมันดีไงอ่ะเพราะร่างเพราะบนครับหาที่หาทางกันซะก่อนคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ดีๆโอ้มุอักมุอักมุมังเมตตาคุณังอหังตานะโมพุทธายะตัดสินใจทิ้งไม้นำศีรษะค่อยๆค่อยๆยัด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 เข้าไปยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือเอาไปไป ครับยังครับยัง โอ้สุดยอด very good very good เดี๋ยวหมอเดี๋ยว
อยู่ไหนอ่ะ ไหนอะไอช็อกอะ มันยังไม่เคยเห็นบันไดเลื่อนแบบนี้เลยนะแม่ แล้วก็มีบันไดเลื่อนแบบ มันมีบันไดเลื่อนเยอะมากเลยอะแม่ มีความยาว
ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
เราอยู่ที่ บันไดเลื่อนเป็นแบบข้างบนนี้จะมีปลาอยู่เลยอันนี้คือนักดำน้ำ ตามไปได้เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย นักดำน้ำ นักดำน้ำ นักดำน้ำ
bye bye หน่อยเพชรเพชรดี้ bye bye หน่อย
เขาไม่มีเวลาบ๊ายบาย
<laughs>
แต่เห็นตาเขาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว แม่อยาก ที่ให้เงินด้วย ตอนนี้เรากำลังนั่งรอดูเขากระโดดบนนั้นค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เขาจะโชว์ให้อาหารปลาฉลามค่ะ ว้าวแม่พี่ชอบ
นะคะ มาถึงขบวนท่านที่สอง
โอ้มีหลายอันเลย
และท่านที่สามนะคะ กับการกินทำอย่างไรจะให้ถึงฉลามและอิ่มท้องในวันนี้ค่ะ จะเห็นไหมคะพี่ๆขา เห็นไหมคะบางตัวนะคะเริ่มจะปีกแล้วนะคะ ตรงนี้เราเริ่มคีบเล็กน้อย ห้ามใช้แท็กนะคะ ที่มีค่ะอยู่ทางด้านความเชี่ยวชาญ ความมีประสบการณ์ค่ะ กินอาหารอยู่นี้นะคะเลมอนชามแห่งประเทศไทยยังอยู่ที่บึงฉวากที่สุพรรณบุรีนี่ค่ะ ในกลุ่มสวยๆแบบนี้ โอ้โห ในระหว่างที่ชุลมุนค่ะ เธอแย่งซีนอีกแล้วมาแล้วค่ะคุณนายสารี โอ้โห มาได้จังหวะพอดี นี่แหละค่ะไม่ทุกตัวในที่บอกว่าสูตรไวรัล กินปุ๊บเราจะของข้างๆล้อมสูตรได้เลยนะคะ ในระหว่างที่ชุลมุนอยู่นะเจ้าตัวอ้วนๆนะคะคุณนายเธอก็รู้ใจเหลือเกิน ได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ